Boxing history.
เอาเอามาดูคู่รองครับมาแล้วครับนี่วันนี้ต้องบอกว่าไฟลากแค้นนะนะอ่ะวันนี้น้องชายแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
ครับศักดิ์เล็กโกโก้แลนด์เชียงรายครับ
วันนี้เจอคู่ปรับเก่านะเฮ้ย
ครับผม
รู้เจอกันต้นต้นปีไหม
ใช่ครับ
ประมาณกุมภาได้ไหม
ได้ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับจริงแจมครับ
ร้อยยี่สิบสองเลยวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่ห้าครับ
เหยียบตาช่างเมื่อเช้าเป็นไงบ้าง
ก็เกินจุดสองครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยดิ
ผ่านนะครับ
เราซ้อมอยู่ที่
เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
กี่วัน
ก็ซ้อมมาเป็นสองอาทิตย์ได้ก็ต่อยเสร็จก็เก็บตัวซ้อมครับ
ไม่ได้ไปไหนเลยนะ อยู่ในค่าย
ก็กลับกลับบ้านสี่วันครับ กลับไปตามเรื่องทหาร
อ๋อ ตัวนี้ชกมวยเก็บแต่เงิน
ครับ
ไปบ้านบ้าง
ครับ
นะ เราเป็นมวยประเภท
มวยเข่าครับ
เคยชกกันแล้วเขามีอะไรนะกลัวไม่เพชรแบบนี้เนี่ย
ก็มีจังหวัดสองครับของเขาที่น่ากลัว
อ๋อเขาจังหวะสอง
ครับผม
เราจะใช้ลูกไหนไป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 บดเขาวันนี้
ก็เดินเดินเหมือนเดิมครับเดินบี้เดิน
เหมือนเดิมนะ
อาศัยความสดเปล่า
ความสดเหลี่ยมคุ้งเหลี่ยมเขาวันนี้ทำงานเหมือนเดิม
ครับ
อ่ะเราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
หกสิบครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบครับ
เรามีแชมป์อะไรล่าสุดเนี่ยมีแชมป์กี่เส้นเนี่ย
เจมร้อยสิบแปดปอนด์หวังวิตีอตกจิบเมืองนนท์
เออยังมีแชมป์อยู่ที่เอวนะ
ครับ
อ่ะวันนี้ทีมงานสั่งยังไงวันนี้
ก็ต่อยตามเกมครับเดินบี้เดินจนเหมือนเดิม
คิดว่าน่าจะวินไหมวันนี้
น่าจะวินครับ
น่าจะวินนะอ่ะผลงานล่าสุดเป็นไง
ก็ไปอาจารย์ฤทธิ์เอ่อกิตเกษมไว้ที่สมุทรสาครครับ
อ่ะอ่าคือสามไฟต์เนี่ยแพ้แพ้ที่สมุทรสาครแล้วก็ก่อนหน้านั้นสองไฟต์ยัง
ก็ ชนะน้องบิวแล้วก็เสมอลูกขวัญครับ
ร้อยวันนี้ร้อยพิกัดที่โอเคไหม
ก็โอเคครับร้อยก็ร้อยยี่สิบสี่ได้ครับ
ได้อยู่นะวันนี้ไม่ใหญ่ไปร้อยยี่ห้านะ
ครับ พอ
พอดี
พอดีพอดีครับ
ต้องคุมไม่นิดนึง
คุมมานิดนึงครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
พัทลุงครับ
อ่ะบอกคนพัทลุงเชียงหน่อยวันนี้ผู้รองครับ
ก็ว่าพี่น้องเจ้าพัทลุงครับเจ้าใต้ทุกคนครับช่วยเชียร์ครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่านี่ชกเสร็จน่าจะเป็นสักสองบาทนะ โอเคขอบคุณ
ริวสใจชินเมืองแปดริ้วครับ
วันนี้ชกพิกาด
ร้อยยี่ห้าครับ
มาสอบครั้งแรก
ร้อยยี่สิบสี่กว่าร้อย
ก็ขาดไปจุดสองเป็นไงน้ำหนักนี้คุมเยอะไหม
ครับ ไม่ครับ
สบายสบายๆต่ำสุดได้เท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองนะวันนี้ปล่อยมาร้อยยี่ห้าเลยหนักใจไหมแรงประทะนี้
ครับ ก็ไม่ครับ
ไม่นะ เพราะเราเคยชนะมาแล้ว วันนั้นชนะเขาลูกไหนอ่ะ
ครับ ก็ขี่ขี่ตรงไปเลยครับ
เออ เล่นฝีมือตามสไตล์เราแล้วเขาก็มาเดินชนแข้งเราเอง
ครับ
แล้ววันนี้วางเกมวางแผนไงดีเจอกันไฟต์ที่สอง
ก็ต่อยตามเกมเลย
ตามเกมของเรานะ เราซ้อมอยู่ไหนเนี่ย
ซ้อมอยู่ค่ายอาจจะตรงนี้ครับ
ตอนนี้คู่ป้องคู่ซ้อมมีใครบ้าง
มีหลายคนเลยครับมีเพชร
ก็มีจากค่ายอภิชาติมวยไทยมาช่วยใช่ไหมแสดงว่าตอนนี้ที่ค่ายนี่คนเยอะเลยเนาะ
ครับ ครับ
คู่ป้องคู่ซ้อมเยอะ
ครับ
การฟิตซ้อมกี่วันรวมๆแล้ว
เดือนกว่าได้
เดือนกว่าได้ เพราะว่ารายการเราก็ขยับมา
ครับ
ใช่ไหมตอนแรกมีรายการยัง
ครับ ยังครับ
ยัง
ยัง
ก็ซ้อมรอรายการอยู่นะ
ครับ
โอเคร้อยยี่ห้าวันนี้หนักใจไหมแรงปะทะ
ไม่ครับ
ไม่นะเพราะว่าเวทเท่า
ก็
ๆกัน
ครับ
นะครับผมอ่ะเขามีอะไรน่ากลัวบ้างเจอกันไฟต์ที่แล้ว
ก็มีหมัดครับ มีหมัด
อืม มีลูกบูนะ
ครับแข็งแรง
นะครับแต่ถ้าวันนี้เตะอยู่ก็ไม่มีปัญหา
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบหกครับ
ผลจังหวัด
ลพบุรีครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้าครับ
พื้นเพเป็นมวย
ที่มือครับ
ซ้ายหรือขวา
มือขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ชกมากี่ร้อยละ
ประมาณร้อยกว่าครั้งได้
ร้อยกว่าครั้งนะร้อยต้นๆเอาฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากแฟนมวยนะครับ วันนี้เต็มที่ครับ
ครับผม โอเคครับ
ครับ